กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมสามารถที่จะร่วมเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกับผมได้นะครับผมโดยการ กดไลค์ครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมถ้าเห็นว่าพอมีประโยชน์นะครับผมก็สามารถที่จะกดแชร์ได้นะครับผม ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นเสาห้าคูณพันล้าน ออกที่วัดบ้านไร่นะครับผมรุ่นเสาห้าคูณพันล้านเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายรูปแบบนะครับผมเป็นปีที่ หลวงพ่อคูณท่านได้เมตตาให้กับศิษยานุศิษย์นะครับผมเป็นจำนวนมากนะครับผมสำหรับคนที่จัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อที่จะมาให้ท่านอธิษฐานจิตพร้อมๆกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะเห็นได้ว่า มีอยู่หลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนักนะครับบางคนจะเรียกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเล้งหงษ์นะครับผมด้านข้างของหลวงพ่อคูณจะเป็น รูปมังกรแล้วก็รูปหงส์นะครับผม นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นยันดวงของ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันครับ เหรียญนี้ของหลวงพ่อคูณนะครับผมจะเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมไม่มีหูห่วงนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก็จะมีหลวงพ่อคูณทรงเอกลักษณ์นะครับ อยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายมือเราหรือขวามือนะครับผมก็ขวามือของหลวงพ่อนะครับผมก็จะเป็นรูปมังกรนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปหงส์นะครับ เป็นความสมดุลอย่างหนึ่งนะครับผมตามหลักฮวงจุ้ยนะฮะ ด้านล่างเขียน หลวงพ่อคูณนะครับผมข้างบนเป็นชื่อรุ่นนะครับผม เสาห้าคูณพันล้านอันนี้เขียนว่าพันล้านนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดตรงนี้ฮะเป็นโค้ดมินะครับ ตอกลงไปใน สีออก ไปทางพิงโกนะครับผมบางคนบอกว่าเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับแต่ว่าก็ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทองแดงธรรมดานี่แหละ ตรงกลางก็จะเป็นยันดวงนะครับผมข้างใน วงกลมเขียนว่าเสาห้า วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดครับ ข้างล่างเขียนจังหวัดนครราชสีมานะฮะ เหรียญ ค่อนข้างที่จะหนานะครับผมประมาณ1มิลลิเมตรกว่าๆการออกแบบเหรียญนี้เกือบจะดีนะครับที่บอกว่าเกือบจะดีนี่คือถ้า เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็จะกลายเป็นลกไปเลยนะครับเห็นไหมฮะหลวงพ่อคูณแล้วก็มีมังกรมี หงส์นะครับผม มีตัวหนังสือด้านบนและก็ ด้านล่างนะครับผมคือมันแน่นไปหมดเลยนะครับผมถ้ามีลวดลายอีกนิดนึงเนี่ยจะเรียกได้ว่าลกไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็น มงคลนะครับผมอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่ โดยปกติแล้วเหรียญศิลปะที่ไม่ค่อยสวยมากเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยมีเทคนิคอื่นนะครับแต่ตัวนี้ทำเป็นผิวมันนะครับผมส่วนตัวที่เป็นองค์หลวงพ่อคูณนะครับผมแล้วก็ที่เป็นหงส์กับมังกรนี่จะพ่นทรายนะครับ เห็นไหมฮะถือว่าเป็นเทคนิคที่ จะเกิดขึ้นกับเหรียญที่ออกแบบสวยๆ เหรียญที่มีราคาหน่อยนะครับผมที่เขาทำผิวมันแล้วก็ texture บนรูปภาพเนี่ยเขาจะทำเป็นเม็ดทรายนะครับผมเพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังก็เหมือนกันตรงยันดวงเนี่ยเขาจะทำเป็นผิวทรายนะครับแต่ว่า ด้านล่างลงมาพื้นเหรียญจะทำเป็น แบบ ขัดเงานะครับผม นะฮะ แต่เสียดายที่ศิลปะอ่อนสวยไปนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ เสาห้าคูณพันล้านเนี่ย มีรูปแบบพิมพ์เป็นจำนวนมากนะครับผมน่าจะ คล้ายๆกับว่าเอาไป ปลุกเสกในพิธีเดียวกันนะครับผมมี หลาย ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมทำเป็นพิมพ์พระแบบในแบบต่างๆนะครับผมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็นำไปพุทธาภิเษกในวาระเดียวกันนะครับผมเรียกว่าเสาห้าคูณพันล้านเป็นวันเสาร์ห้านะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่า รอยฉีกขาดของ เหรียญตรงขอบเหรียญเนี่ยครับผมจะอยู่ด้านหน้าเหรียญนะครับผม เป็นไปได้ว่าตัวตัดเนี่ยตัดจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับผมทำให้เกิดเป็นรอยฉีกขาดนะครับผมในขอบ อันนี้ผมยังไม่ได้เปรียบเทียบกับเหรียญในรูปแบบเดียวกันกับเหรียญอื่นๆอีกนะครับผมเฉพาะเหรียญนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่า ขอบข้างนะครับผมที่มาครึ่งด้านหน้าเหรียญนะครับเป็นรอยฉีกขาดนะครับผม แล้วก็รอยฟันเขี้ยวตัวตัดเนี่ยครับผมจะมาอยู่ด้านหลังนะครับผมแสดงว่าตัดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งพิมพ์หนึ่งนะครับผมของหลวงพ่อคูณนะครับผมซึ่งมีจำนวนหลายร้อยหรือนับเป็นพันรุ่นนะครับผมของหลวงพ่อคูณ ด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นะฮะทำให้เกิดเป็นวัตถุมงคลเป็นจำนวนมากนะครับผมไม่ว่าจะออกที่วัดบ้านไร่เองหรือจะออกที่ วัดอื่นๆฮะที่ได้มาขอเมตตาหลวงพ่อนะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตยุติการเผยแผ่ กิตติคุณบุรพาจารย์ไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้มีเหรียญในรูปแบบอื่นๆของหลวงพ่อคูณผมก็จะนำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาร่วมกันอีกครับผมสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ